เขาถามมาว่า ทำไมไฟถึงไหม้บ้านคนไทย บ่อยคนไทยมีความรู้พื้นฐานน้อยเรื่องการไฟฟ้าหรือเปล่า เอาเรื่องไฟไหม้ก่อนนะ ไฟไหม้เกิดได้จากสองสาเหตุครับสาเหตุที่หนึ่งไฟฟ้าลัดวงจรไฟฟ้าลัดวงจรเกิดจากบางที ใช้สายไฟไม่ได้ขนาดนะครับหรือสายไฟมันเริ่มผุพังใช้มานานแล้วแล้วมันเกิดการ spark arc ติดอะไรอย่างเงี้ยหรือบางที ก็คือที่ผมเคยเจอนะก็คือสายไฟมันชำรุดแล้วหลังคาก็มีน้ำหยดลงมาพอดีมันเกิดมันก็เกิดการ spark เกิดขึ้น มีครับเพราะตอนนั้นผมไปเช่าไปเช่าอาคารพาณิชย์อยู่ลาดพร้าวสามสิบสี่มันเป็นอาคารเก่าไงแล้วก็สายไฟก็เก่าเก่าหมดเลยนะครับเขาว่ากันว่าปกติแล้วเนี่ยโดยหลักการแล้วสายไฟหนึ่งชุดในบ้านคุณจะเปลี่ยนคือหนึ่งชั่วอายุคน หนึ่งชั่วอายุคนหมายหมายความว่าเอาง่ายๆนะสมมติพ่อกูตายเนี่ยกูก็ต้องเปลี่ยนสายไฟที่บ้านนะคิดง่ายๆแบบนี้นะครับเพราะว่าสายไฟที่ใช้มันจะมันจะเสื่อมสภาพลงแล้วเท่านั้นเองครับเพื่อ เพื่อความปลอดภัยนะฮะมันจะมีการอัปเดตอุปกรณ์ไฟฟ้าปัจจุบันก็ต้องมีการต่อสายดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สีของสายไฟก็จะเปลี่ยนสีไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสีฟ้าสีน้ำตาลก็วางไว้แต่ก่อนก็สีดำสีแดงก็มีการเปลี่ยนไปทุกๆทุกสมัยนะครับสาเหตุที่ไหม้เลยก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรมักจะเกิดกับบ้านเก่าๆบ้านไม้และก็มีเชื้อไฟเยอะๆลัดวงจรจากการต่อพ่วงแบบไม่ได้สนใจสนหมู่สนจ่าแบบต่อใช้ประเดี๋ยวประดาวไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เสียบแล้วก็นี่เพิ่มลากเพิ่มคือต่อเพิ่มจนเกินจนเกินเอ่อ capacity ของเบรกเกอร์มันก็จะเกิดการลัดวงจรได้นะครับ เพราะสายไฟมันร้อนประเด็นที่สองคือส่วนใหญ่เลยนะโดนเผาไร่ที่ <laughs> โดนเผาไร่ที่คุณนึกภาพนะคุณมีที่อยู่แปลงนึงมีคนมาเช่าก็บอกว่าขอเช่ายี่สิบปีมาถึงยี่สิบปีไม่ออกไม่อยู่ไม่ออกเว้ยไม่ออกยังไงก็ไม่ออกเอาตำรวจมาจับก็แล้วไล่ก็แล้วไม่ออกเผาแล้วกัน ก็ที่ที่ที่ไม่ไหม้กันอ่ะก็ประมาณนี้แหละก็คือจะเวนคืนที่อ่ะมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเผานี่เขาไม่ได้เผาป่าเดียวด้วยนะไอ้เหี้ยบางทีเขาเผาไร่ที่ก็มีนะ ว่ากันไปนะฮะอ่าเดี๋ยวรายการจะเริ่มอีกไม่นานนะ